เออเออ
เออเออใครตกก่อนแพ้ เออ แล้วก็มัน ไปไหน
อย่าเดิน คุณอย่าเดินท่าประหลาดดิ
<laughs>
นี่
มันมีท่าอื่นป่าวะเนี่ย
มันนี่คุณ Nom Sod มันนี่
ตกนะคุณ
คุณอย่า เฮ้ย ผมไม่สามารถ ไม่สามารถลงพื้นได้
คุณกดเฮ้ยแล้วคุณไปเล่นตัวเล็กๆทำไมเนี่ย
อ้ากะผิด
มานมสดตะคุ
คุณทำอะไรผมคุณทำอะไรผมไม่ได้
โอ้โหบินได้อะ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
นึกภาพไม่ออกเลยสงสัยต้อง <unintelligible>
อ้าตก
เดี๋ยวแล้วชนะได้ไงวะ Nom Sod Nom Sod ไม่โดนอ่ะอ้าว
เฮ้ยคุณฟาร์มอ่ะมันจะต่อยยังไงวะเนี่ย
ไม่
ผมไม่ผม
โอ้ย โอ้ย เราจะเอาเราต้องเล่นคุณฟาร์มก่อนเวิร์ด
แล้ว ไม่
ต่อยเหรอต่อยเหรอ
อย่าคุณกี้
ต่อยเหรอ
อ่ะ
มาแล้ว
โอ้ย
เออ
โอ้ย คุณเชเชเชอย่าเดินท่าแล้วดิ
<laughs>
อะไร ผิดอ่ะ
โอ้ยอย่าโยนใส่ผม
เอา เอา
โอ้ยใครโยนหินวะ
จบแล้วลอยได้ อะไรเนี่ย
ก็มาดิครับ
ทำไมอีกสองคนไม่เลือกตัว
กด เอฟสองเรื่องตัว
ก็มาดิครับ เหมือนหล่อไอ้เว้ย เหมือนหล่อ
<laughs> เอ้าเจนตายเลยเหรอ
ก็มาดิครับ
จบแล้วไอ้คนที่ยังไม่เข้าอ่ะก็ เอฟ สอง เว้ย
ตายซะคุณเชฟเอ้ยคุณเชฟนมว่าล้ม Nom Sod คุ้ง
ก็มาดิครับ เหมือนหล่อไอ้เวน
เออ ต่อยไม่โดนนะดิ
เหมือนหล่อ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรคือล้มคู่
เหมือนหล่อไอ้เวน
เฮ้ยบักแตงโมบักแตงโม
เหมือนหล่อ
<chuckles>
จะตายตาย
อ้า
เอ้ชนะ
ตายแล้วครับ เดี๋ยวไอ้ตัวเล็ก กระดูกสีทองอะไรวะเนี่ย
อย่ามาอย่ามา
ตัวตัวเล็กกระดูกมันบักนะมันจะบินไปเรื่อยๆ
อย่ามา เชื่ออย่าเดินท่านั้นได้ปะ
อะไร
<laughs>
แปลกตรงไหนวะฮะ
เดี๋ยวใครอีกคนนึง
แปลกตรงไหน แปลกตรงไหน
เออนั่นแหละมา อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้
ตียังไงวะ
ผมจะลงไปให้
เดี๋ยวหมาชนะได้ไง
หมาโกงอ่ะ อือ
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
เฮ้ยหมุนตัวกันได้ด้วยเหรอ
พวกเรากระทืบกระทืบมัน
กดป้องกันกดการ์ด
อ้า
ตั้งการ์ดตั้งการ์ด
ย่อ โอ้ย
ตั้งการ์ดอะ
นาคินเจ้าต้องตาย
โอ้ยอาตาคินล่วงแล้ว
ตั้งการ์ด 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 ตั้งการ์ดอ่ะ
<laughs>
ตั้งการ์ด
ยังยัง กำลังไอ้นี่อยู่หาตัวละคร
ตั้งการ์ด
คนดูเคยเห็นคนเต้นไหมนี่
อื้อ
โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เต้นเต้นโอ้ ย เดี๋ยวถ้าเต้นมรณะ
คุณกี้ คุณกี้
ฮะ
คน
ทำไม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 อย่ามายุ่งกับฉันนะ
อื้ออื้ออื้อ เอาเอาโอ้ อื้อ โอ้
ตกอ่ะ
เฮ้ยคุณกี้ตัวละครผมแม่งไม่โหลดว่ะ
ไม่รู้
อะไรวะ
ไอ้ตัวละครที่เราโหลดมาคนเดียวแล้วเซิร์ฟไม่มีมันไม่โหลด
อ๋อ
<laughs>
อ้า
แล้วคุณทำอะไรท่า mini heart เหรอ
ไอ้วิเนี่ย
ไป ไป
ผมเข้าเจน เชนเดิน เดิน
ลืมเปลี่ยนตัว
เร็ว เร็ว
เดิน
เดินเหมือนคนเป็นง่อยอะ
เราไปเรียกไปถึงไหน
พอดีวะปิ้วเหมือนลอยเวน
<laughs> โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็พอดีวะเหมือนหล่อวันนี้เราจะมา เอา มิสไซล์ยิงน้องหมากันฮะ
ไม่ตายเหรอ
เราจะยิงน้องหมากันนะฮะ
มิสไซ มิสไซมิสไซ
ยิงน้องหมาฮะ ยิงน้องหมาอ้อ
เหมือนเรามาเต้นอะไรสักอย่างอะ เนี่ยคนฟังผมคุกเข่าไว้เนี่ยขอร้องขอห้าบาท
เอาแฟน
ห้าบาท เร็วๆห้าบาทผมอยากได้ห้าบาท
เราเขา
ขอหน่อยห้าบาท
คุณหนูคิดเองหรือเปล่า คุณมันขึ้น error เหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
Nom Sod ไปแล้ว
ตั้งการ์ดอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ยเหมือนท่าเต้นเลยว่ะ
ท่าเชนนะ ผมว่า Nom Sod ตายว่ะ
แล้วผมดูของผมลอยดิ
อะไรเนี่ยซอมบี้ตัวนี้เนี่ย
ทุกคนคนมองขึ้นมาข้างบน
เฮ้ยมึงกบฏนี่ว่ะ ซอมบี้กบฏ
เอ้ยดูไฟขาผมมันจมดินวะ
ยาซูโอนี่ใครเนี่ย
ฟ้า
อ่าทำไมอ่ะ
เอฟเค
เฮ้
โอ้ย
ย
อะไรหนูไม่ได้ เอ เอฟ เค หนูเล่นอยู่เล่นเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมตัวหนูมันลอยได้วะ
ตัวเล็กๆมันจะลอย
โอ้ย
มันลอยอ่ะ
โอ้ย easy win อ่ะ
ไปวินข้างล่างไป Nom Sod
เดี๋ยวผมพาไปเล่นอีกอันหนึ่ง อ้าวกำ ทำไมผมล้มวะ
เว้ย ยังมีเรื่องกับผมเหรอ
โอ้ยกอดกอดกอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วเว้ย
กอดหน่อย
ไม่
เอากอดหน่อยเอากอดหน่อยเออ
ท่านจัดการ
เฮ้ยเฮ้ยเชนเชนถึงอะอ่ะ
ท่านจัดการมัน
เชนอย่าเดินอย่าเดินท่าแล้วดิเชน
เออ
โอ้ย
เจนขอกอดหน่อยโอ้ย
ซี คิว ซี ซี คิว ซี
เดี๋ยว
เฮ้ยอ่ะ
Control เห็นแล้วปวดหัวมากเลย